บทที่ 31 เด็กน้อยกลายเป็นปูน หลังกลับบ้านเพื่อรับการรักษา หมอฆ่าตัวตายสิ่งนี้แปลกเกินไปเวอร์จิลไม่เพียงแต่คิดเช่นนั้น แต่แม้แต่สู้อยู่ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อเห็นฉากนี้ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรอยู่ในท้องของผู้หญิงคนนั้น หญิงชราไม่สามารถให้กำเนิดลูกได้เป็นเวลา2 ปีแล้ว ซึ่งทำให้สู้อยู่รู้สึกแปลกไปเล็กน้อย ตอนนี้การตายอย่างลึกลับของหมอทำให้ซูอยู่สงสัยมากขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน โลกนี้มันแปลกมาก สู้อยู่อดไม่ได้ที่จะพูด การเสียชีวิตของแพทย์ทำให้เกิดความบอบช้ำทางจิตใจครั้งใหญ่ในใจของเวอร์จิล มากจนเวอร์จิลหยุดอยู่ข้างบ้านเป็นเวลานานก่อนจะตัวสั่นและโต้ตอบ จากนั้นเขาก็วิ่งหนีไป จนกระทั่งเขากลับบ้านและรีบดื่มน้ำขวดใหญ่ ความกลัวภายในของเวอร์จิลก็ค่อยๆหายไปทีละน้อยกรีดประตูห้องของเวอร์จิลถูกเปิดออก ชายชรามองเวอร์จิลด้วยใบหน้าเศร้าหมอง คุณหนีไปไหนมา ฉันขอให้คุณดูแลแม่ที่บ้านไม่ใช่ หรือ เสียงของชายชราแหบแห้งด้วยความโกรธที่ปะทุอยู่ในตัวเขา หัวใจ ฉัน เวอร์จิลมองดูพ่อบุญธรรมของเขาด้วยความกลัว เมื่อนึกถึงฉากการตายของหมอ ใบหน้าเล็กๆของเขาก็ซีดลงอย่างมาก ฮะ ชายชราส่งเสียงอย่างเย็นชา ดูแลแม่ของคุณให้ดีที่บ้าน ไม่งั้นฉันจะหักขาคุณ ชายชราพูดจารุนแรงแล้วออกจากห้องไป เวอร์จิลถูกทิ้งให้ซุกตัวอยู่ที่มุมห้อง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหมอบอกว่าต้องเสริมอาหาร หรือเปล่า ความอยากอาหารของหญิงชราก็เพิ่มขึ้นทันที มื้อหนึ่งยังต้องการอาหารมากกว่า2เท่าของเวอร์จิลและชายชรารวมกัน กระทั่งดึกคืนหนึ่ง เวอร์จิลก็ลุกขึ้นมา และพบหญิงชราเพียงลำพังในครัว กำลังถือเนื้อเปื้อนเลือด และเคี้ยวมันอย่างบ้าคลั่ง ฉากนี้ทิ้งเงาขนาดใหญ่ไว้ในใจของหนุ่มเวอร์จิลอีกครั้ง ที่บ้านมันแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆ เวอร์จิลรู้สึกหวาดกลัวในใจ เช้าวันหนึ่ง เวอร์จิลตื่นจากเตียงของเขา เมื่อเขาลืมตาขึ้นก็เห็นพ่อบุญธรรมยืนอยู่ที่หัวเตียง ดวงตาของเขาจับจ้องอยู่ที่หน้าอกของเขาเสมอ เวอร์จิลตกใจ และรีบขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ท่านพ่อ ท่านเป็นอะไร เวอร์จิลมองชายชราด้วยความสับสน อย่างไรก็ตามชายชราเพียงแค่จ้องมองที่หน้าอกของเวอร์จิล ดวงตาของเขากลายเป็นความคลั่งไคล้อย่างมาก และทันใดนั้นเขาก็ดึงเวอร์จิลออกจากผ้าห่ม เขาจับมือเล็กๆของเวอร์จิลแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่าโอ้ เวอร์จิลที่รัก ขอทองคำเพิ่มให้เราหน่อยสิ เวอร์จิลตัวน้อย คุณก็เห็นว่าเราไม่มีเหรียญทองในบ้านของเรา ให้พระเจ้าผู้เฒ่าให้เงินเราสิ ชายชราจ้องไปที่หน้าอกของเวอร์จิลอย่างร้อนรน หวังว่าจะมีองค์คำปรากฏบนหน้าอกของเวอร์จิลอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเวอร์จิลไม่รู้เรื่องทั้งหมดนี้ เขาเพียงมองดูชายชราด้วยความกลัว พ่อ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของเวอร์จิล ชายชราก็ดูเหมือนจะรู้ว่าทองคำจะไม่ปรากฏบนหน้าอกของเวอร์จิลอีกต่อไป และสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที ราวกับว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นคนอื่น ดวงตาของเขามืดมนมากอีกครั้ง เขาจ้องมองไปที่เวอร์จิล และสาปแช่ง ผีเสื้อกลางคืน คุณเป็นผีเสื้อกลางคืนในบ้านหลังนี้ ถังขยะหันหลังกลับออกจากห้องปิดประตูอย่างแรงก่อนจะออกไป บูมเวอร์จิลได้ยินเสียงอันรุนแรง และร่างเล็กของเขาก็สั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้ ในที่สุดเขาก็กอดขา และซุกหัวไว้ระหว่างขา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่บุญธรรมถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขายังรักฉันมากมาก่อน เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่ฉันทำยังดีไม่พอ เวอร์จิลตกอยู่ในความสงสัยในตนเองอย่างสุดซึ้ง สู้อยู่มองไปที่ฉากนี้ และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แม้ว่าฉันต้องการแลกเปลี่ยนทองคำที่นั่นอีกครั้งจริงๆ แต่นั่นไม่ใช่วิธีการใช้แต้มโลก ในที่สุดสู้อยู่ก็ไม่แยแส บางทีอาจเป็นคำพูดของชายชราที่ทำให้เวอร์จิลรู้ว่าครอบครัวนี้ไม่มีเงินพิเศษ เวอร์จิลจึงเลือกที่จะไปที่สำนักงานหนังสือพิมพ์และสั่งหนังสือพิมพ์จำนวนหนึ่งขายตามท้องถนนทุกวัน แม้ว่าเงินที่ได้รับจะค่อนข้างน้อย แต่ก็เพียงพอสำหรับครอบครัวที่จะอยู่รอดได้ เพื่อเป็นการตอบสนอง ชายชราและหญิงชรากลับไม่ปฏิเสธ พวกเขากลับมีความสุขกับเงินที่เวอร์จิลได้รับด้วยความอุ่นใจ วันเช่นนี้กินเวลาสักพัก วันหนึ่ง เวอร์จิลนำหนังสือพิมพ์ที่ซื้อจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไปขายตามถนนเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา ทันใดนั้นชายชราก็พบกับเวอร์จิลและพูดอย่างตื่นเต้น โอ้ เวอร์จิลที่รัก แม่ของคุณกำลังจะคลอดแล้ว คุณจะมีน้องชาย เวอร์จิลตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเมื่อได้ยินสิ่งนี้จึงแสดงการแสดงออกอย่างมีความสุข ลูกกำลังจะคลอดแล้วเหรอ แม้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกๆกับทัศนคติของชาวนาทั้งสองในช่วงเวลานี้ แต่เมื่อได้ยินว่าเด็กกำลังจะคลอด แต่เวอร์จิลผู้ใจดีก็มีความสุขจากก้นบึ้งของเขาเช่นกัน หัวใจ จากนั้นโดยไม่คำนึงถึงหนังสือพิมพ์ที่ยังไม่ได้ขายเวอร์จิลก็ติดตามชายชรากลับบ้านที่บ้านหญิงชรานอนอยู่บนเตียงท้องของเธอใหญ่มากแต่ร่างกายของเธอผอมมากบางทีอาจเป็นเพราะของในท้องของเธอกำลังจะออกมาและความเจ็บปวดอันแสนสาหัสทำให้หญิงชราร้องไห้คร่ำครวญโดยไม่รู้ตัวเป็นครั้งคราวดวงตาของเขาค่อยๆพร่ามัวหญิงชราเดี๋ยวนะลูกของพวกเรากำลังจะเกิดแล้วชายชราพูดอย่างตื่นเต้นพร้อมจับมือของหญิงชราเขาหันศีรษะจ้องมองเวอร์จิลอย่างดุเดือดและตะโกนคุณกำลังทำอะไรอยู่รีบไปเอาอ่างน้ำมาเวอร์จิลรีบวิ่งไปที่ห้องครัวแล้วนำกะละมังมาหญิงชรานอนอยู่บนเตียงท้องของเธอเคลื่อนไหวเป็นคลื่นและทุกการเคลื่อนไหวทำให้หญิงชราเจ็บปวดอย่างมากอะหญิงชรากรีดร้องท้องของเธอดิ้นบ่อยขึ้นคุณยังมองเห็นโครงร่างที่ปรากฏบนท้องของหญิงชราอย่างคลุมเครืออีกด้วยดวงตาของหญิงชราค่อยๆเบลอหญิงชราตกอยู่ในความสับสนด้วยความสับสนนานมาแล้วก่อนที่จะรับเลี้ยงเวอร์เจิลหญิงชราเคยตั้งครรภ์ครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามในเวลานั้นชีวิตของครอบครัวชาวนานั้นลำบากมากไม่ต้องพูดถึงสารอาหารที่จำเป็นในการคลอดบุตรแม้แต่สารอาหารที่ผู้ใหญ่ต้องการก็ไม่มีให้เช่นกันในที่สุดทารกในครรภ์ก็เกิดไม่สำเร็จแต่เสียชีวิตในท้องของหญิงชราประกอบกับการไม่มีเงินทำแท้งศพของทารกที่เสียชีวิตยังคงอยู่ในครรภ์ของหญิงชราตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมากระดูกของศพทารกกลายเป็นปูนกลายเป็นปูนแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้มาตรฐานการครองชีพของครอบครัวเกษตรกรดีขึ้นพวกเขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วทารกในครรภ์ที่ควรจะตายรอดชีวิตมาได้จริงๆความทรงจำสิ้นสุดลงอย่างกระทันหันและดวงตาที่พร่ามัวของหญิงชราก็ตื่นขึ้นมาทันทีทันใดนั้นเขาก็มองไปที่เวอร์จิลด้วยดวงตาที่เสียใจอย่างสุดซึ้งจากนั้นก็ตะโกนเวอร์จิลหนีไป บทที่ 32 กระบี่หัวใจเป็นรูปธรรมเมื่อได้ยินคำพูดของหญิงชราเวอร์จิลก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งสายตาของเขามองไปที่หญิงชราจากนั้นรูม่านตาก็หดตัวลงเล็กน้อยน้ำตาทันใดนั้นท้องของหญิงชราดูเหมือนจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยพลังอันโหดร้ายและเลือดก็พุ่งออกมาทันทีร่างสีดำยังคงดิ้นอยู่ในท้องที่ฉีกขาดชายชราที่อยู่ด้านข้างมีสีหน้าตื่นเต้นอย่างมากและเขายังคงพึมพำอยู่ในปากของเขามันออกมาแล้วมันออกมาแล้วหญิงชราคร่ำครวญเนื่องจากความเจ็บปวดอันรุนแรงที่เกิดจากท้องของเธอถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆหญิงชราใช้กำลังสุดท้ายของเธอแล้วตะโกนว่าเวอร์จิลที่รักหนีไปซะหนีไปจากบ้านหลังนี้เมื่อฟังคำพูดของหญิงชราเวอร์จิลก็รู้สึกถึงบางอย่างออกมาจากใจของเขาเมื่อเวอร์จิลต้องการหันหลังกลับและออกจากบ้านพลังมหาศาลก็ดึงเวอร์จิลทำให้เวอร์จิลไม่สามารถหลบหนีได้หนีไปเหรอเวอร์จิลนี่คือบ้านของคุณทำไมคุณถึงวิ่งหนีล่ะชายชราคว้าแขนของเวอร์จิลและรอยยิ้มอันใจดีปรากฏบนใบหน้าชราของเขาอย่างไรก็ตามเมื่อรอยยิ้มนี้ปรากฏในดวงตาของเวอร์จิลมันดูน่ากลัวอย่างยิ่งท่านพ่อท่านพ่อท่านจะทำอะไรเวอร์จิลมองชายชราด้วยความหวาดกลัวฉันขอให้คุณให้ทองคำแก่เราถ้าไม่ทำบังเอิญลูกของฉันกำลังจะเกิดเขาต้องการสารอาหารหมอพบว่าเขาต้องการสารอาหารโภชนาการสำหรับลูกของฉันที่กำลังจะเกิดชายชราตะโกนและด้วยเหตุผลบางอย่างร่างผอมบางของชายชราก็ระเบิดออกมาด้วยเรี่ยวแรงอันแรงกล้าดึงเวอร์จิลที่กำลังดิ้นรนและเดินไปหาหญิงชราเวอร์จิลตกใจมากแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาโกรธสู้อยู่ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะที่เขาดูฉากนี้แม้ว่าเขาต้องการช่วยเวอร์จิลโดยอาศัยพลังชีและยาเม็ดเลือดเพื่อช่วยเหลือเวอร์จิลแต่ก็ยังมีเวลาไม่เพียงพอท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าจะมีการแลกเปลี่ยน key และ Blue Pill ก็ตามเวอร์จิลยังคงต้องใช้เวลาในการรับมันแต่ตอนนี้เวอร์จิลไม่มีเวลามากขนาดนั้นอย่างไรก็ตามซูอยู่มีความคิดอยู่ในใจคู่ค้าที่ระบบระบุได้ไม่น่าจะตายง่ายๆใช่ไหมโดยเฉพาะคำว่าแฝดลิขิตของระบบแฝดอีกคนยังมีชีวิตอยู่และสบายดีส่วนเวอร์จิลก็น่าจะสบายดีเหมือนกันใช่ไหมด้วยความคิดนี้สู้อยู่ก็มุ่งความสนใจไปที่ภาพอีกครั้งช่วงเวลาถัดไปจากท้องที่เปื้อนเลือดจู่ๆสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายทารกสีดำก็รีบวิ่งออกมาเมื่อลืมตาสีแดงเขากัดคอของหญิงชราด้วยการกัดฟันอันแหลมคมของเขาแทงทะลุผิวหนังและดูดเลือดของหญิงชราเข้าปากรูม่านตาของหญิงชราขยายออกทันทีและพลังชีวิตของเธอก็หมดไป แม่เวอร์จิลมองภาพนี้ด้วยดวงตาแตกแยกและร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าพ่อศพทารกสีดำส่งเสียงที่ไม่ลงรอยกันดูดเลือดจากร่างหญิงชราอย่างต่อเนื่องเมื่อเลือดเข้าสู่ร่างกายของศพทารกสีดำออร่าของศพก็เพิ่มขึ้นทีละน้อยเช่นกันแม้แต่ผิวหนังของศพของทารกก็ยังเข้มขึ้นเมื่อออร่าเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ชายชราก็จับมือของเวอร์จิลแล้วเดินไปที่ด้านข้างของศพที่ขุ่นเคืองเมื่อมองดูศพที่น่ารังเกียจและน่าสะพรึงกลัวชายชราก็แสดงท่าทีมีท่าทีเอ็นดูเขายื่นมือออกเพื่อต้องการสัมผัสศพที่ขุ่นเคืองลูกเอ๋ยฉันรู้ว่าลูกต้องการสารอาหารฉันก็เลยเอามันมาให้พ่อเอาสารอาหารมาให้กินเขาซะแล้วลูกจะได้สารอาหารใบหน้าของเวอร์จิลซีดลงเมื่อเขาได้ยินพ่อบุญธรรมพูดคำพูดเช่นนั้นพ่อเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงยอมมอบตัวให้กับสัตว์ประหลาดก็ศพเด็กผิวดำดูเหมือนจะได้ยินเสียงของชายชราและค่อยๆหันศีรษะไปพร้อมกับในตาสีแดงของความรุนแรงเด็กน้อยชายชรามองดูศพทารกสีดำที่มองมาที่เขาและทันใดนั้นก็ยิ้มแต่ครู่ต่อมาเงาดำก็แวบผ่านมาร่างของชายชราถูกแยกออกจากกันทันทีศพทารกสีดำจับศีรษะของชายชราแล้ววิ่งไปที่มุมหนึ่งและเคี้ยวมันเลือดไหลออกจากปากของทารกและหยดลงบนพื้นยอมพื้นเป็นสีแดงมีกลิ่นเลือดที่ฉุนเฉียวไปทั่วห้องท่านพ่อเวอร์จิลมองภาพนี้ใบหน้าเล็กๆของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวน้ำตาไหลในดวงตาของเวอร์จิลในใจของเขาเปลวเพลิงโกรธจัดจุดประกายอย่างอธิบายไม่ถูกแม้ว่าในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาสถานะของชายชราและหญิงชราจะแตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงและมีบางอย่างผิดปกติแต่ในช่วงปีแรกๆชาวนาทั้งสองยังคงดูแลเวอร์จิลอย่างดีไม่เช่นนั้นเวอร์จิลคงไม่มีชีวิตอยู่ตอนนี้พ่อหลังจากเคี้ยวหัวของชายชราเสร็จแล้วศพทารกสีดำก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นและมองไปที่เวอร์จิลสายตาของเขาเหมือนกับคนที่ไม่ได้กินมาหลายปีและเห็นอาหารอร่อยเขากระโจนเข้าหาเวอร์จิลด้วยเสียงปังเมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดความโกรธภายในของเวอร์จิลดูเหมือนจะขจัดความกลัวของเขาออกไปเวอร์จิลลุกขึ้นและคำรามทันทีฉันจะฆ่าแกทันใดนั้นเสียงของเวอร์จิลก็ตกต่ำลงดาบเล็กๆบนหน้าอกของเวอร์จิลก็ส่องแสงสีขาวนวลออกมาหลังจากนั้นทันทีดาบเล็กๆที่ห้อยอยู่ที่หน้าอกก็พุ่งขึ้นมามันกลายร่างเป็นดาบหนักขนาดใหญ่โดยตรงและปรากฏอยู่ในมือของเวอร์จิลดวงตาของเวอร์จิลเต็มไปด้วยความโกรธและดาบหนักขนาดใหญ่ดูเหมือนจะไม่มีน้ำหนักอยู่ในมือของเวอร์จิลบูมดาบฟันออกมาอย่างดุเดือดจริงๆแล้วเขากระแทกศพที่ไม่พอใจของทารกผิวดำออกไปและทุบกำแพงออกเป็นชิ้นๆก่อนที่เขาจะหยุดร่างที่บินได้ของเขาการโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนจะสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับศพทารกต้องใช้เวลาหลายนาทีกว่าศพทารกผิวดำจะต่อสู้และลุกขึ้นจากพื้นดินพ่อศพขุ่นเคืองคำรามด้วยความโกรธใส่เวอร์จิลแต่เมื่อจ้องมองดาบหนักในมือของเวอร์จิลศพที่ขุ่นเคืองก็แสดงท่าทีหวาดกลัวราวกับว่าดาบหนักมีพลังที่จะฆ่าเขาได้ดวงตาของสู้อยู่สว่างขึ้นเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นฉากนี้สิ่งนี้ยังสามารถนำมาใช้ในลักษณะนี้ได้หรือไม่แม้ว่าเขาจะรู้อยู่ในใจว่าเวอร์จิลไม่สามารถตายง่ายๆได้แต่สู้อยู่ก็ยังคงประหลาดใจเมื่อเห็นดาบหนักที่ปรากฏขึ้นในทันใดดังนั้นเมื่อศิลปะการต่อสู้ออกไปสู่โลกที่แปลกประหลาดมันจะกลายเป็นวัตถุที่เป็นรูปธรรมหรือไม่สู้อยู่คลำคางของเขานั่นดาบหนักนี้ควรจะเป็นดาบหัวใจ บทที่ 33 ดาบหนักการลงโทษเวอร์จิลฝาแฝดแห่งโชคชะตาเกิดมาไม่ธรรมดาเวอร์จิลมองดูศพที่ขุ่นเคืองตรงหน้าเขาแล้วก็มองไปที่ตอไม้ที่ฉีกขาดของพ่อแม่บุญธรรมของเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกพ่อแม่สำหรับเวอร์จิลแม้ว่าทัศนคติของพ่อแม่บุญธรรมของเขาจะเปลี่ยนไปมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากความไม่พอใจต่อศพก็ตามแต่เมื่อแม่บุญธรรมฟื้นคืนสติก่อนเสียชีวิตสิ่งแรกที่เธอทำคือบอกเวอร์จิลให้วิ่งเร็วๆซึ่งเพียงพอที่จะแสดงความรักอันลึกซึ้งของพ่อแม่บุญธรรมที่มีต่อเวอร์จิลแม่ความกลัวเดิมในใจของเวอร์จิลหายไปหมดสิ้นในเวลานี้กลับมีความโกรธเกิดขึ้นโกรธสุดๆดาบหนักที่อยู่ในมือของเขาดูเหมือนจะรู้สึกถึงอารมณ์ของเวอร์จิลเปล่งแสงสีขาวพราวออกมาศพที่ขุ่นเคืองตกใจมากจนไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าแต่เขาก้มลงต่ำและคำรามแทนคุณไม่อยากให้ฉันเป็นคนเลี้ยงดูการเติบโตของคุณเหรอเอาน่าเวอร์จิลถือดาบหนักขนาดใหญ่ที่ไม่เหมาะกับร่างเด็กของเขาในขณะนี้เขาเป็นคนริเริ่มจริงๆมีเพียงความคิดเดียวในใจของเขานั่นคือการตัดศพที่ขุ่นเคืองต่อหน้าคุณออกไป ดาบหนักดูเหมือนจะไม่มีน้ำหนักอยู่ในมือของเวอร์จิลเขายังคงโบกมือดาบแล้วเล่มเล่าทุกสิ่งในห้องเล็กๆถูกตัดขาดด้วยดาบหนักศพที่ขุ่นเคืองก็ถูกตัดออกด้วยดาบภายใต้การโจมตีอย่างบ้าคลั่งของเวอร์จิลหลังจากการตายของศพที่ขุ่นเคืองลมหายใจสีเทาไหลเข้าสู่ดาบหนักของเวอร์จิลสู้อยู่สังเกตเห็นฉากนี้และแววตาของเขามีความประหลาดใจปรากฏขึ้นหลังจากที่ดาบหัวใจปรากฏกายในเวอร์จิลมันก็พัฒนาเป็นดาบหนักยิ่งกว่านั้นมันยังสามารถเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเวอร์จิลได้อีกด้วยยิ่งกว่านั้นหลังจากการตายของศพที่ขุ่นเคืองความรุนแรงของดาบก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปพัฒนาขึ้นมากซูอยู่คิดกับตัวเอง Heart Sword เป็นศิลปะการต่อสู้ที่สร้างเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันตามอารมณ์ที่แตกต่างกันของผู้ใช้และหลังจากที่โลกประหลาดนี้เกิดขึ้นมันก็ได้รับการสืบทอดมาอย่างเห็นได้ชัดดาบหัวใจของเวอร์จิลคือดาบแห่งหัวใจอันบริสุทธิ์หลังจากการตายของพ่อแม่บุญธรรมของเขาเวอร์จิลได้เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของดาบหัวใจและเปลี่ยนให้เป็นการลงโทษหรือดาบหนักสำหรับลงโทษมนุษย์ต่างดาวแต่ดันเต้แตกต่างออกไปดันเต้ได้รับดาบสังหารเลือด9ระดับโดยซูยูซึ่งหมายความว่าไม่ใช่ดันเต้ที่ส่งผลต่อดาบหัวใจแต่เป็นดาบหัวใจที่ส่งผลต่อตัวละครของดันเต้เองน่าสนใจมากโลกที่แปลกประหลาดใบนี้จะทำให้ฉันประหลาดใจครั้งใหญ่แน่นอนฉันไม่รู้ว่ามันจะทำให้ฉันประหลาดใจขนาดไหนเมื่อฝาแฝดแห่งโชคชะตาเวอร์จิลถือดาบหนักแห่งการลงโทษและดันเต้ถือดาบแห่งการสังหารมาพบกันจากนั้นสู้อยู่ก็ฟื้นคืนสติของเขาอีกครั้งมุ่งความสนใจไปที่ภาพในใจของเขาในหน้าจอเวอร์จิลกำลังจ้องมองร่างที่แตกหักของพ่อแม่บุญธรรมของเขาอย่างว่างเปล่าหลังจากการตายของความแค้นความโกรธของเวอร์จิลก็ถูกปลดปล่อยแทนที่ด้วยความกลัวและความเหงาอันไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าเขาจะสังหารศพแห่งความขุ่นเคืองแม้ว่าเวอร์จิลจะเป็นหนึ่งในฝาแฝดแห่งโชคชะตาก็ตามแต่ไม่ว่าเขาจะแก่แดดแค่ไหนเวอร์จิลก็ยังเด็กอยู่ดีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้เป็นสิ่งที่เวอร์จิลทนไม่ได้เวอร์จิลขดตัวอย่างระมัดระวังเธอพิงหน้าอกของแม่บุญธรรมเธอใช้มือเล็กๆหลับตาที่เปิดอยู่อย่างระมัดระวังความเจ็บปวดที่เกิดจากการออกแรงมากเกินไปและอุบัติเหตุหลังการต่อสู้ปล่อยให้ร่างเล็กๆที่สั่นเทาของเวอร์จิลหลับไปเบาๆเช่นเดียวกับตอนที่พ่อแม่บุญธรรมรับเลี้ยงเขาจุดขณะที่เวอร์จิลหลับอยู่กลุ่มคนที่สวมหมวกสีน้ำเงินเข้มปรากฏตัวขึ้นรอบๆลานเล็กๆของครอบครัวเร็วเข้าลานนี้เป็นที่มาของออร่าที่ผิดปกติตามความรุนแรงของออร่าเอเลี่ยนที่แข็งแกร่งที่สุดที่นี่มีเพียงระดับหนึ่งเท่านั้นผู้นำเป็นผู้หญิงตัวสูงที่พูดต่อคราวนี้วัตถุประสงค์หลักของปฏิบัติการคือการทำให้สมาชิกใหม่2คนคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมจำไว้ว่าเมื่อต้องรับมือกับเอเลี่ยนคุณต้องระมัดระวังให้มากขึ้นและสิ่งใดก็ตามที่ปนเปื้อนด้วยรัศมีของมนุษย์ต่างดาวจะต้องบริสุทธิ์แม้ว่าคุณจะติดเชื้อก็ตามโดยมนุษย์ต่างดาวก็ไม่มีข้อยกเว้นแล้วหญิงร่างสูงเปิดประตูลานบ้านสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเธอทำให้หญิงสาวตกตะลึงโดยเฉพาะเวอร์จิลที่กำลังหลับสบายและถือดาบหนักโดยกำเนิดมีความพิเศษจุดสู้อยู่โล่งใจเมื่อเห็นว่าในที่สุดเวอร์จิลก็ปลอดภัยเวอร์จิลฝาแฝดแห่งโชคชะตา ตอนที่ 34 สุสานดาบ3ชั้น ความลับของนักรบเงาดาบ และฝาแฝดแห่งโชคชะตาพบกันครั้งแรก หลังจากยืนยันความปลอดภัยของฝาแฝดแห่งโชคชะตาแล้ว สู้อยู่ก็ไม่สนใจภาพในใจของเขาอีกต่อไป ในสุสานดาบ สู้อยู่ใช้พลังชีและยาเม็ดเลือดเพื่อฟื้นฟูพลังงานที่ใช้ในการต่อสู้ครั้งก่อนกับนักรบเงาดาบ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ นักรบเงาดาบในสุสานดาบนี้ ในระดับหนึ่ง คล้ายกับดาบหัวใจที่เป็นตัวเป็นตนในโลกที่แปลกประหลาด สู้อยู่นึกถึงดาบหนักที่เป็นตัวเป็นตนของเวอร์จิลในโลกที่แปลกประหลาด แม้ว่ามันจะแตกต่างออกไปจาก Sword Shadow Warrior ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายแก่นแท้ของมันคือรูปลักษณ์ของ Heart Sword สุสานดาบนี้สามารถสร้างดาบหัวใจของผู้อาวุโสเหล่านั้นได้ และหลังจากเอาชนะพวกเขาแล้ว พวกเขาก็จะได้รับความรู้แจ้ง ถ้าฉันสามารถเชี่ยวชาญวิธีการของโลกที่แปลกประหลาดในการสร้างดาบหัวใจได้ จากนั้นจึงรวมมันเข้ากับสุสานดาบนี้เพื่อสร้างดาบ โดยใช้วิธีของนักรบเงา ฉันสามารถสร้างนักรบเงาดาบของตัวเองเพื่อช่วยต่อสู้ได้ หรือไม่ สู้อยู่มีความคิดอยู่ในใจฉันสามารถใช้ Heart Sword เพื่อสร้างนักรบเงาดาบเมื่อฉันออกจากโลกอื่น ด้วยวิธีนี้มันจะเป็นไปไม่ได้ หรือที่จะพึ่งพานักรบเงาดาบเพื่อบังคับเป้าหมายการทำธุรกรรมกลับคืนมา สู้อยู่เดินไปที่ใจกลางสุสานดาบ ตามที่หัวหน้าผู้สอนเซเฮลซันกล่าว สุสานดาบแบ่งออกเป็น3ระดับ ชั้นนอก ชั้นใน และชั้นแกนกลาง ขณะนี้สู้อยู่อยู่ในชั้นนอก นักรบเงาดาบที่อยู่ชั้นนอกได้ทำลาย Heart Sword Inside ไปบ้างแล้ว ยิ่งใกล้กับชั้นในมากเท่าไหร่ นักรบเงาดาบก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และพวกเขาจะให้ข้อมูลเชิงลึกแก่ดาบหัวใจมากขึ้น ในไม่ช้าซูอยู่เดินต่อไป ผ่านชั้นนอกเราก็มาถึงขอบด้านในของสุสานดาบแตกต่างจากชั้นนอกสู้อยู่สังเกตเห็นดาบยาว2-3เล่มที่ติดอยู่บนพื้นหักส่วนใหญ่ค่อนข้างสมบูรณ์ข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับจากนักรบเงาดาบในชั้นนอกทำให้ฉันสามารถสร้างดาบทวันได้อย่างสมบูรณ์แบบฉันไม่รู้ว่าชั้นในนี้จะทำให้ฉันประหลาดใจแบบไหนสู้อยู่หายใจเข้าลึกๆและก้าวไปข้างหน้าค่อยๆก้าวเข้าสู่ชั้นในจากนั้นสู้อยู่ก็มองตรงไปตรงหน้าเขาตรงหน้าสู้อยู่มีเงาปรากฏขึ้นบนดาบยาวสีเขียวร่างเสมือนสวมชุดสูทสีเขียวและใบหน้าของเขาพร่ามัวแต่สู้อยู่รู้สึกกดดันอย่างมากจากเงามืดนี้ช่วงเวลาถัดไปปีศาจสีเขียวดึงดาบยาวสีเขียวบนพื้นออกมาและกำหมัดของเขาไปทางซูอยู่แน่นอนความยากของชั้นในนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากชั้นนอกความแข็งแกร่งของนักรบเงาดาบและการเคลื่อนไหวของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากสู้อยู่กำดาบในมือแน่นขึ้นหลังจากการต่อสู้มาหลายวันดาบยาวในมือของสู้อยู่ได้รับความเสียหายไปบ้างแล้วร่างในชุดสีเขียวลดมือลงหลังจากกำหมัดราวกับว่าเขากำลังรออะไรบางอย่างอย่างเงียบๆคุณรอให้ฉันใช้ความคิดริเริ่มเหรอสู้อยู่ตกตะลึงจากนั้นแววตาของเขาก็แสดงความกระตือรือร้นปรากฏขึ้นชั่วขณะต่อมาความฉลาดอันนองเลือดก็ระเบิดออกมาจากดาบในมือของเขาดาบสีเลือดดาบหัวใจนี้มีต้นกำเนิดมาจากหลี่ฉางเฟิงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาบหัวใจที่แข็งแกร่งที่สุดของสู้อยู่แต่เป็นดาบหัวใจที่สู้อยู่ใช้มากที่สุดบัดเสียงดาบดังขึ้นด้วยความหนาวเย็นความแวววาวอันนองเลือดพุ่งพล่านในทันทีและปีศาจในชุดสีเขียวก็ยกมือขึ้นในขณะนี้แสงดาบสีเขียวปรากฏขึ้นแม้ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวสำรองแต่แรงผลักดันนั้นยิ่งใหญ่กว่าของสู้อยู่เสียอีกนี่คือความตั้งใจของดาบจริงๆนักรบเงาดาบภายในเชี่ยวชาญความตั้งใจของดาบจริงๆเหรอสู้อยู่ตกใจในใจทันใดนั้นดาบก็เปล่งประกายสู้อยู่รู้สึกเพียงว่าดาบสังหารเลือดที่อยู่ยงคงกระพันนั้นถูกระงับไว้ในขณะนี้ทักษะดาบของซิงยีซูไอเคลื่อนไหวทีละครั้งอย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดชั่วขณะหนึ่งสู้อยู่ถูกปราบปรามและล่าถอยอย่างต่อเนื่องหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเราอาจจะแพ้สู้อยู่กัดฟันครู่ต่อมาชี่และเลือดก็ระเบิดออกมาดาบสีเลือดสู้อยู่เหวี่ยงดาบของเขาอย่างดุเดือดด้วยพลังของดาบเล่มนี้ภูตผีชุดเขียวจึงถูกขับกลับไปชั่วครู่แตกต่างจากเจตนาดาบของดาบทวันเจตนาดาบที่เชี่ยวชาญโดยเงาซิงยีนี้เน้นไปที่การปราบปรามมากกว่าดาบสังหารยังคงด้อยกว่าเจตนาดาบที่แท้จริงในกรณีนี้ฉันจะต่อสู้กับเจตนาดาบด้วยเจตนาดาบดาบยาวในมือของเขาเปล่งประกายแวววาวราวกับหยกสีขาวช่วงเวลาถัดไปสู้อยู่ริเริ่มและรีบวิ่งไปหาชิงอี้เจียงหญิงตัดหลังจากเข้าใจเจตนาดาบที่สมบูรณ์ของดาบทวันแล้วฉันไม่เคยลองใช้มันในการต่อสู้เลยดาบทวันดาบยาวคำรามออกมาและแสงดาบก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าปกคลุมชิงทันทีความตั้งใจของดาบยี่บัดพร้อมกับการปะทะกันของดาบอย่างรุนแรงดาบยาวในมือของสู้อยู่ซึ่งพังทลายไปนานแล้วได้หักพังทลายลงในขณะนี้และเงาดาบที่สวมชุดสีเขียวก็กลายเป็นความว่างเปล่าภายใต้การเคลื่อนไหวของดาบทวันของสู้อยู่และบนดาบสีฟ้ามันตกลงสู่พื้นอย่างเงียบๆทำไมฉันถึงไม่ได้รับข้อมูลเชิงลึกใดๆหลังจากเอาชนะโซชาโดวอริแล้วสู้อยู่อดไม่ได้ที่จะอยากรู้อยากเห็นจากนั้นเขาก็ยื่นมือออกมาและจับดาบสีเขียวทันใดนั้นข้อมูลมากมายก็ไหลเข้าสู่จิตใจของสู้อยู่นี่คือดาบหัวใจที่ปีศาจชุดเขียวใช้ตอนนี้มันเรียกว่าชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดความประหลาดใจฉายแววอยู่ในดวงตาของสู้อยู่แตกต่างจากการรับรู้ที่แตกสลายจากภายนอกสู้อยู่สังเกตเห็นว่าการรับรู้ที่มีอยู่ในดาบสีเขียวนี้สมบูรณ์แบบมากตราบใดที่มันถูกย่อยคุณสามารถเชี่ยวชาญดาบ Endless Heart ทั้ง9ระดับได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าคุณจะไม่สามารถเชี่ยวชาญเจตนาดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้โดยตรงแต่ก็ค่อนข้างดีที่จะสามารถควบคุมเจตนาดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้แนวคิดทางศิลปะนั้นเป็นความเข้าใจของนักรบในศิลปะการต่อสู้สวรรค์ฉันอาศัยประสบการณ์ชีวิตของหลี่ช้างเฟิงเพื่อฝึกฝนดาบสู้อยู่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วแนวความคิดทางศิลปะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจอย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะไม่สามารถเชี่ยวชาญแนวคิดทางศิลปะได้โดยตรงแต่ฉันก็สามารถเชี่ยวชาญดาบหัวใจระดับ9ที่หลากหลายได้โดยการเอาชนะนักรบเงาดาบในระดับภายในด้วยวิธีนี้ดาบแห่งแม่น้ำหลายร้อยสายของฉันก็จะเป็นเช่นกันปรับปรุงแล้วถึงตอนนั้นบางทีคุณอาจจะเข้าใจเจตจำนงดาบไปชวนได้มันไม่สำคัญแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจเจตจำนงของดาบอีกประเภทหนึ่งก็หมายถึงอีกหนึ่งทางเลือกในการหลบหนีสู้อยู่กระชับดาบยาวสีเขียวในมือของเขาแน่นขึ้นหลังจากพักผ่อนได้สักพักสู้อยู่ก็เริ่มปรับตัวนักรบเจตนาดาบคนต่อไปในไม่ช้าชั้นในของสุสานดาบก็มาถึงร่างของสู้อยู่ยังคงเดินหน้าต่อไป สู้อยู่ได้รับดาบหัวใจประเภทต่างๆอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่เขาเชี่ยวชาญดาบหัวใจประเภทหนึ่งสู้อยู่จะส่งดาบยาวที่เขาเชี่ยวชาญกลับไปยังตำแหน่งเดิมสำหรับสู้อยู่ดาบยาวเหล่านี้เป็นเพียงอาวุธชั่วคราวเมื่อเขาเข้าใจการรับรู้ดาบภายในที่มีอยู่ในพวกมันอย่างเต็มที่พวกมันก็จะสูญเสียการใช้งานไป5วันผ่านไปเช่นนี้ในการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเสบียงส่วนใหญ่ที่สู้อยู่นำมานั้นถูกใช้ไปหมดแล้วในที่สุดสู้อยู่ก็หยุดไม่ใช่เพราะเขาเหนื่อยหรือพลังดาบของเขาทะลุทะลวงเป็นเพราะสู้อยู่สังเกตเห็นว่าภาพในใจของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากในขณะนี้เวอร์จิลและดันเต้ฝาแฝดแห่งโชคชะตาหลังจากที่แยกทางกันตั้งแต่ยังเป็นทารกในที่สุดเราก็ได้พบกันแล้ว บทที่ 35 บาปภายใต้ดวงอาทิตย์เป็นที่พอใจของเหล่าทวยเทพในเขตชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองที่เต็มไปด้วยหมอกมีหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่งที่มีมากกว่า100ครัวเรือนตั้งอยู่ที่นี่ตรงกลางหมู่บ้านมีโบสถ์เล็กๆชาวบ้านใกล้เคียงต่างก็รู้ดีว่ามีชายหนุ่มรูปหล่ออยู่ที่นี่เขาอายุไม่มากแต่เขาใจดีกับคนอื่นเสมอนอกจากนี้เขายังมีทักษะทางการแพทย์ที่ดีอีกด้วยจึงมีผู้คนมาสวดมนต์ที่โบสถ์ไม่สิ้นสุดเสมอในห้องสวดมนต์คู่รักกำลังสวดภาวนาผู้เมตตาสกาเลตลอดผู้ศรัทธาผู้ภักดีของคุณฉันขออธิษฐานให้คุณอวยพรให้ลูกสาวของเรากลับมาอย่างปลอดภัยทั้งคู่มีฝุ่นมากและเสื้อผ้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยรอยเปื้อนใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความตื่นตระหนกในเวลานี้มีเสียงที่อ่อนโยนดังขึ้นเจ้าสกาเลตจะอวยพรผู้ศรัทธาของเขาอย่างแน่นอนและลูกสาวของคุณจะกลับมาอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนชายหนุ่มผมสีแดงปลอบใจคู่รักที่ลูกสาวหายตัวไปด้วยใบหน้าที่อ่อนโยนชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากดันเต้คุณพ่อดันเต้ลูกสาวของเราจะกลับมาได้จริงๆเหรอและฉันก็ได้ยินจากชาวบ้านใกล้เคียงว่ามีผู้คนหลงทางในหมู่บ้านมากมายผู้หญิงคนนั้นถามอย่างกังวลใจคุณช่วยเราได้ไหมจะเห็นได้ว่าเธอใกล้จะสิ้นหวังและถือว่าดันเต้ที่อยู่ตรงหน้าเธอเป็นฟางเส้นสุดท้ายดันเต้ยิ้มแล้วพูดช้าๆใช่ฉันได้ติดต่อกับสำนักงานใหญ่ของลัทธิแล้วเร็วๆนี้คุณจะได้พบลูกสาวของคุณอีกครั้งดันเต้ดูเหมือนจะใช้คำว่าการรวมตัวใหม่โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอย่างไรก็ตามทั้งคู่ไม่ได้ยินมันแต่เขากลับรู้สึกขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่าจากนั้นดันเต้ก็ถูกส่งออกจากโบสถ์ดันเต้ยืนอยู่ตรงกลางโบสถ์แสงแดดยามเที่ยงวันส่องผ่านสกายไลท์บนดันเต้มันทำให้ทางบุคคลของดันเต้ดูศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งน่าสนใจใช่ไหมทันใดนั้นดันเต้ก็พูดขึ้นพ่อแม่ที่สูญเสียลูกสาวไปสวดภาวนาอย่างสิ้นหวังต่อหน้าพระเจ้าสีแดงครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พวกเขาไม่รู้รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของดันเต้และเขาก็เปิดประตูด้านข้างของห้องสวดมนต์ที่ประตูด้านข้างเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกมัดด้วยเชือกครึ่งเสื้อผ้าและมีรอยแผลเป็นมากมายกำลังมองดูดันเต้อย่างสิ้นหวังคอของเธอถูกลวดแทงไปแล้วและปลายอีกด้านของลวดก็ถูกแขวนไว้บนผนังเธอไม่สามารถส่งเสียงใดๆได้อีกดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งลูกสาวของพวกเขาอยู่ภายใต้สายตาที่จับตามองค์ของเทพสีแดงอยู่ในมือของนักบวชที่พวกเขาไว้วางใจมากที่สุดทันใดนั้นดันเต้ก็กลายเป็นบ้าฮ่าฮ่าไม้ยมกมันน่าสนใจมากน่าสนใจมากจริงๆเห็นฉากนี้มาหลายครั้งแต่ก็ไม่พอดันเต้ก้าวไปข้างหน้าจับคางของหญิงสาวแล้วพูดเบาๆแต่อย่ากังวลอีกไม่นานครอบครัวของคุณจะกลับมารวมตัวอีกครั้งหลังความตายเมื่อแผนของนิกายสำเร็จเมืองหมอกทั้งหมดจะกลายเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงสำหรับการเติบโตของฉันและคุณและผู้ที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นจุดสู้อยู่ได้ดูฉากนี้เขาไม่ได้เข้าไปยุ่งแต่คิดอย่างเงียบๆดันเต้แม้ว่าความคิดของเขาจะได้รับผลกระทบจากดาบสังหารเลือดในตอนแรกแต่ดาบสังหารโลหิตของหลี่ฉางเฟิงก็ไม่เคยแตกต่างไปกว่านี้เลยแตกต่างออกไปมากซึ่งได้พัฒนามาเป็นดาบหัวใจอีกประเภทหนึ่งมานานแล้วซึ่งเป็นดาบรูปหัวใจแบบพิเศษตามตัวละครของดันเต้ยิ่งกว่านั้นดันเต้ดูเหมือนจะต้องการดึงดูดความสนใจของเทพเจ้าผู้มอบพลังให้เขาในสมัยนั้นนั่นคือฉันเองให้ความสนใจสู้อยู่ถอนหายใจและในภาพในเวลานี้พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าแสงเที่ยงวันก็ค่อยๆหายไปเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างสมบูรณ์กลางคืนก็ตกดันเต้ยุติความรุนแรงด้วยเขาปรบมือและจู่ๆชายสองคนในชุดเสื้อคลุมสีแดงก็ปรากฏตัวขึ้นในโบสถ์กำจัดร่างนี้ทิ้งและช่วยฉันหาร่างใหม่ชายสวมเสื้อคลุมคนหนึ่งพูดอย่างลังเลบุตรแห่งพระเจ้าคุณช่วยพระเจ้าด้วยการทำเช่นนี้ได้ไหมมีคนหายไปมากพอแล้วหากสิ่งนี้ยังคงดำเนินต่อไป ผู้คนจาก I was Order อาจสังเกตเห็นเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นเช่นนั้นส่งผลต่อแผนของคำสั่งก่อนที่ชายสวมเสื้อคลุมจะพูดจบดันเต้ก็ถูกขัดจังหวะโอ้คุณไม่รู้หรือว่าฉันเป็นบุตรของพระเจ้าฉันได้รับเลือกจากเหล่าทวยเทพตั้งแต่ฉันเกิดมาแน่นอนว่าแนวทางของฉันคือวิธีที่ทำให้เหล่าทวยเทพพอใจที่สุดน้ำเสียงของดันเต้กลับสงบชายที่สวมเสื้อคลุมทั้งสองคนฉันกลัวมากจนเหงื่อไหลเย็นไม่มีอะไรนอกจากดาบสีแดงเรียวปรากฏขึ้นในมือของดันเต้หยดเลือดไหลออกมาจากดาบเปลี่ยนพื้นใต้เท้าของดันเต้ให้กลายเป็นสะเลือดใช่แล้วลูกพระเจ้าเราจะเตรียมเหยื่อใหม่ให้กับคุณหลังจากพูดอย่างนั้นชายที่สวมเสื้อคลุมทั้งสองคนก็รีบออกจากโบสถ์ไปแต่ดันเต้ยังคงยืนอยู่ตรงกลางโบสถ์สการลิคาร์เทพผู้มอบพลังให้กับฉันในตอนนั้นไม่สามารถฆ่าและก่ออาชญากรรมเช่นนี้ได้หรือดันเต้ผู้ศรัทธาผู้ต่ำต้อยของคุณฉันแค่ขอให้คุณแสดงปาฏิหาริย์อีกครั้งคำสั่งสีแดงในตัวมันเองไม่ใช่เทพเจ้าแห่งความเชื่อที่แท้จริงมันเป็นเพียงช่วงเวลาที่ดันเต้แสดงปาฏิหาริย์เท่านั้นที่เทพเจ้าผู้มอบพลังให้ดันเต้ถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่าพระเจ้าสีแดงโดยคำสั่งสีแดงอย่างไรก็ตามในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเทพสีแดงไม่เคยแสดงปาฏิหาริย์ใดๆอีกเลยและความแข็งแกร่งของดันเต้ก็พัฒนาขึ้นอย่างช้าๆเช่นกันสิ่งนี้ยังนำไปสู่ความจริงที่ว่าดันเต้ซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าได้แสดงสัญญาณของความไม่มั่นคงในตำแหน่งของเขาในลัทธิแล้วดังนั้นดันเต้จะพยายามฆ่าและทำบาปทุกประเภทต่อไปเพื่อทำให้พระเจ้าผู้ประทานพลังแก่เขาพอใจสู้อยู่คิดอยู่ครู่หนึ่งในเมื่อคุณต้องการพบฉันมากดังนั้นฉันจะไปพบคุณขณะที่คิดสู้อยู่ก็เริ่มทำธุรกรรมเพิ่มเติมระบบเริ่มการทำธุรกรรมเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนเป้าหมายดันเต้ติงการทำธุรกรรมเพิ่มเติมครั้งแรกอยู่ระหว่างดำเนินการคะแนนโลก200คะแนนจะถูกหักออกติงการหักเงินสำเร็จการทำธุรกรรมเพิ่มเติมเริ่มต้นขึ้นช่วงเวลาถัดไปในสายตาของดันเต้ร่างคลุมเครือที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนปรากฏขึ้นตรงกลางโบสถ์ดูเหมือนว่าดันเต้จะล้มลงในคืนนั้นและร่างฉับพลันนี้ก็ปรากฏขึ้นในคืนอันมืดมิดในสายตาของดันเต้ร่างนี้ดูเหมือนมีต้นกำเนิดมาจากความมืดมิดในสมัยโบราณแสดงถึงสีแดงเข้มมันแสดงถึงการฆ่าแสดงถึงความบาปทั้งหมดในโลกนี้ดันเต้ยังรู้สึกถึงออร่าที่คุ้นเคยจากร่างนี้ด้วยนั่นคือออร่าที่มาจากแหล่งเดียวกันกับดาบเปื้อนเลือดของเขาพระเจ้าเทพสีแดงดันเต้อุทานด้วยความปีติยินดีในที่สุดคุณก็เต็มใจที่จะสนใจผู้ศรัทธาที่ศรัทธาที่สุดของคุณแล้วหรือยังสู้อยู่ไม่ได้พูดแต่จ้องมองไปที่ดันเต้อย่างเงียบๆชายผู้ถูกปกคลุมไปด้วยโชคชะตาครู่ต่อมาสู้อยู่ก็เปิดแผงระบบเลือกการตรัสรู้ดาบหัวใจซื้อขายใน5วันนี้สู้อยู่เชี่ยวชาญดาบหัวใจหลายสิบประเภทโดยใน3ประเภทนั้นเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับดันเต้มากดาบแห่งการฆ่าดาบแห่งบาปดาบแห่งการสังหารดันเต้ในเมื่อคุณต้องการอำนาจฉันจะให้พลังแก่คุณแต่เพื่อที่จะรับอำนาจคุณต้องจ่ายราคา